สถิติและการวิเคราะห์ของมาสตานตูโน่หลังผ่านไป หก เกม โรมาโน่ชี้จับตาดูดีลโกนาเต้มาดริดให้ดี ปรีวิวก่อนเกมมาดริดดาร์บี้คืนนี้เวลา สามทุ่มสิบห้า ทั้งหมดนี้ในนัดกาซียานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารช่วงเช้านะครับ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม บวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับ เป็นมาดริดดาร์บี้เกมแรกของคุณชายชาบีลอนโซด้วยนะครับ คืนนี้เวลา สามทุ่มสิบห้า เวลาดีมากๆนะครับ และแน่นอนนะครับ หลังจบเกม นัดกาซิยาขึ้นไลฟ์ทันทีนะครับ โอ้โห แมตช์นี้มันแน่ๆนะ เดี๋ยวเรามาพรีวิวกันนะครับ ส่วนข่าวอัปเดตวันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูสถิตินะครับ และการวิเคราะห์ของมาสตานตูโน่หน่อย โอ้โห มันชื่นใจจริงๆนะ เราอาจจะเห็นว่าบางแมตช์ก็ฟอร์มดี บางแมตช์ก็ฟอร์มไม่ดีนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ หลังผ่านไป ห้า เกมนะ หก เกมนะฮะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะ เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ แล้วก็เรื่องของโกนาเต้นี่ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามีอัปเดตต่อเนื่องหลังจากที่ซาลิบาไม่ได้แล้ว นะครับ โกนาเต้ก็มีการอัปเดตข่าวนะฮะจากโรมาโน่แต่เป็น opinion มากกว่านะเป็นความคิดเห็นของโรมาโน่นะครับ ซึ่งผมว่า มันใกล้แล้ว นะครับ โรมาโน่พูดถึงว่ามาดริดเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะไปคุยกับเอเย่นของทางโกนาเต้แล้ว นะเดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อหากันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพรีวิวก่อนเกมคืนนี้นะครับ กับแอตเลติโกมาดริดนะ ในมาดริดดาร์บี้เวลา สามทุ่มสิบห้า นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะสำหรับการไลค์การแชร์ที่ผ่านมานะฮะหลายๆวันเนี่ยนะฮะแล้วก็ตลอดมานะขอบคุณมากจริงๆเพราะว่าอันนี้แหละเป็นส่วนสำคัญมากในการกระตุ้นอัลกอริทึมเนาะเปิดการมองเห็นให้คนอื่นๆนะที่แบบเอ้ยไม่เด้งเลยนะครับได้เห็นนะครับกดไลค์เนี่ยสำคัญมากๆนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะ แต่เช้าๆแบบนี้นะครับผมก็ขอฝากกันเหมือนเดิมนะสำหรับคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟสดนะครับสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับก็มีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะปริมาณและราคานะครับก็ตามนี้เลยนะครับจัดส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับสั่งเข้ามาได้เลยนะที่เพจนัดกาซียาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster นะครับเปิดใจลองติดใจแน่นอนนะคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟสดเนี่ยไม่ว่าตอนเช้ากลางวันนะฮะผมว่าถ้าได้เอาตัวนี้ไปลองแล้วเนี่ย คุณจะชื่นชอบมากๆนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Hilltop Coffee Roaster นะครับ อ่ะโอเคนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนน่าจะ รู้กันหมดแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับสำหรับงาน meeting นะหรือว่างานลาลิก้าชวนดูบอลนะครับมาดริดดาร์บี้นะคืนนี้นะครับผมก็งานเริ่มสองทุ่มนะครับไป standby ไปเช็คชื่อได้เลยนะครับที่งานนะฮะสองทุ่มนะครับก็ ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับมันจะมีอีเมลตอบกลับใช่ไหมอ่าก็อย่างที่บอกนะครับหนึ่งร้อยบาทที่คุณจ่ายไปเนี่ยคุณจะได้คนละหนึ่ง drink ถ้าใครดื่มมากกว่าหนึ่ง drink ก็ <laughs> นะครับแต่แน่นอนครับไปเจอกับอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนะสมตัววัยรุ่นชุดขาวนี่ไปนะฮะก็แน่นอนนะครับตอนนี้ก้าวสู่อีกขั้นหนึ่งแล้วนี่สำหรับน้องชายที่รักที่แสนดี <laughs> นะครับส่วนอินฟูนะครับแล้วก็เพจใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ไปในงานนี้ด้วยเช่นกันนะครับมาดริดไทยแลนด์แฟนคลับนะหรือว่าพี่เจมส์ลาลิก้าและท่านอื่นๆด้วยนะครับก็ไป standby กันได้นะครับเวลาสองทุ่ม นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะแต่ตอนนี้ไม่ไม่น่าจะทันละลงทะเบียนเนาะก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ อ่ะขอพาทุกคนไปเริ่มที่การวิเคราะห์นะฮะแล้วก็เขาต้องเรียกว่าเป็นสถิตินะฮะเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะของทางมาสตานตูโน่หลังผ่านไปหกเกมนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ด้วยเกมที่แล้วเนี่ยกับเลบันเต้เนี่ยอันนี้คือ ดีที่สุด นะฮะหลังจากที่ลงสนามมาเพราะว่ามีทั้งประตูและมีส่วนร่วมในการทำประตูด้วยนะครับ ก็เป็นบทวิเคราะห์นะของทาง Diario As นะครับเขาบอกว่าฟรังโกมาสตานตูโนมีอัตรานะการเลี้ยงบอลสำเร็จเนี่ยเป็นอันดับสองนะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในบรรดาตัวรุกนะ ทั้งหมดของมาดริดนะรอง จากคีเลียนเอ็มบัปเป้แค่คนเดียว นะครับ และเขาเนี่ยยังครองบอลอยู่กับตัวนะมากถึงสิบหกครั้งนะครับมากกว่าวินิซิอุสหนึ่งครั้งนะแล้วก็เทียบเท่ากับทางคีเลียนเอ็มบัปเป้ด้วยนะแต่ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งเดียวนี่เขาบอกแบบนี้นะ ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งเดียวในการอยู่สนามสถิติที่เกิดขึ้นทุกคน เกิดจากที่เขาอยู่สนามแค่ครึ่งเดียวถ้าเปรียบเทียบกับเอ็มบัปเป้เปรียบเทียบกับวินิซิอุสนะครับ มาซานตูโน่นะครับก็ในเกมกับเลบันเต้เนี่ยถือเป็นก้าวหนึ่งนะครับในการเดินทางสู่ตำแหน่งตัวจริง <laughs> นี่นะฮะทาง Diario As นะเขาบอกนะครับเพราะในเกมดังกล่าวเนี่ยเขามีส่วนร่วมนะครับในการทำประตูนะครับไม่ยิงก็จ่ายนะไอ้ยิงเนี่ยเข้าใจได้นะครับแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยจ่ายเหรอไม่เห็นมีเลยนะครับ คือแบบนี้ครับผมไปเห็นฉบับตัวจริงการวิเคราะห์ของทาง Diario As แล้วนะครับเขาพูดเหมือนประมาณว่า ไอ้จังหวะที่ยิงอ่ะโอเคที่เขาพาบอลเข้าไปแล้วยิงเองแต่จังหวะจ่ายเนี่ยก็ต้องมองว่าแต่ละลูกที่เกิดขึ้นในสนามเนี่ย ที่ว่ามีส่วนร่วมเนี่ยก็คือมันต้องถอยไปอีกหนึ่ง step มันถึงจะไปนับของมาสตานตูโน่ด้วยอย่างเช่นถ้าเป็น assist ใช่ไหมของทางวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าถอยไปก่อนหน้านั้นอาจจะมีจังหวะที่มาสตานตูโน่เป็นตัวที่บิวเกมขึ้นมาช่วยอะไรแบบนี้ โอ้โหเขาเขาย้อนคิดแบบนี้เลยนะแต่อันที่จริงผมผมว่าส่วนใหญ่เขาไม่ไม่ค่อยวิเคราะห์แบบนี้เนาะคือแบบย้อนไปแบบถอยไปอีกถอยไปอีกผมรู้สึกเหมือนสื่อเนี่ยพยายามแบบ เขาเรียกว่าไงดีปั้นน้องอะ <laughs> ให้มันแบบดูโอ้โหดูแบบโอ้แม่งเก่งมากเลยแบบเนี้ยถามว่าเก่งไหมเก่งนะฮะผมว่าด้วยหกเกมที่ผ่านไปเนี่ยเราก็เห็นละเนาะว่าสไตล์วิธีการเล่นเป็นแบบไหนนะครับเริ่มจากแบบครองบอลเก่งนะครับแต่ว่าลั่นบ่อยอะไรแบบนี้นะพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนถึงเกมกับเลบันเต้เนี่ยยิงกล้ายิงนะฮะ ก็ผมว่านะทิศทางในตอนนี้สำหรับเจ้าหนูโตโน่เนี่ย ดีมาก นะครับแต่ถามว่าจะการันตีตัวจริงสามารถพิจารณาเป็นตัวจริงไหมผมว่าอันเนี้ยมันต้องรอดูยาวๆก่อน เนาะก็ถือว่าดีแล้วกันนะครับที่เรามีนักเตะที่มี potential ที่สูงมากขนาดนี้นะครับ แล้วก็ไปดูกันที่เรื่องราวของทางโกนาเต้นี่อัปเดตเพิ่มเติมนะครับซึ่งมาจากโรมาโน่นะ แต่ว่าในเนื้อข่าวตรงนี้เนี่ยโรมาโน่ไม่ได้เอาลงใน Twitter X นะครับเขาพูดในรายการของเขานะฮะ Here We Go Podcast นะครับใน YouTube นะ โรมาโน่บอกว่าเรื่องราวของทางอิบราฮิมาโกนาเต้และก็เรอัลมาดริดเนี่ยจับตาดูให้ดีนะลิเวอร์พูลพยายามต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขาในเดือนสิงหาคมแต่ดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องยากมากในตอนนี้ เรอัลมาดริดเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอเย่นของเขานะโกนาเต้เนี่ยและพวกเขาเนี่ยจะสามารถพูดคุยกันได้อย่างอิสระเลยในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ตามกฎบอสแมน แต่ความรู้สึกผมเนี่ย ผมคิดว่านะ เหมือนสโมสรเราเนี่ยเหมือนคุยไปแล้ว เหมือนคุยกับเอเย่นไปแล้วอะนะครับเพราะว่าอะไรตอนนี้เหมือนประมาณว่าโกนาเต้เนี่ยยิ่งใกล้มกราเท่าไหร่ ก็ไม่ต่อสัญญาสักที นะครับและถ้ามันทิศทางเป็นแบบนี้มันก็ต้องมีการคุยอยู่แล้วคือคุยเบื้องหลังเนี่ยคุยที่แบบแอบแอบคุยอะเนี่ยเขาไม่มาเปิดเผยกันหรอกไม่งั้นโดนโดนฟ้อง <laughs> นะครับ ซึ่งมันต้องรอก่อนเนาะจนถึงมกราคมแต่ส่วนใหญ่สโมสรใหญ่เขาก็ทำกันแบบนี้นะ คือแอบคุยกัน นะครับแต่บอกว่าไม่ได้คุยนะไม่ได้คุย <laughs> แอบคุยกันก่อนอยู่แล้วนะครับ เอ่อหลังจากพลาดนะ จะใช้คำว่าพลาดไหมก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากขนาดนั้นณเวลานั้นนะฮะกับทางวิลเลียมซาลิบานะครับเพราะเหมือนรู้อยู่แล้วนะครับว่าสุดท้ายน่าจะยังคงไม่ได้นะครับเพราะว่าดูเหมือนอาร์เซนอลเนี่ยคือพยายามอย่างมากและสุดท้ายก็เหมือนต่อสัญญาได้แล้วนะครับ แต่โกนาเต้เนี่ย นะครับอันที่จริงเรามองพ่วงมากับซาลิบาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีนะในการเซ็นฟรีเหมือนเดิม นะครับผมว่านะเดี๋ยวซัมเมอร์ เราได้อยู่แล้วแหละ โกนาเต้เนี่ยนะครับไม่รู้นะบางคนอาจจะอยากได้บางคนอาจจะอยากไม่ได้นะครับเพราะเห็นฟอร์มบางเกมก็ดีบางเกมก็ไม่ดีคือผมว่านะบางทีอ่ะนักเตะที่ ฟอร์มไม่ดีในเวลาที่มีข่าวว่าจะย้ายเนี่ยบางทีอ่ะสมาธิไม่มีเฉยๆนะครับคือโอ๊ย กูจะย้ายกูจะต่อดีว่าหรือว่ากูไปอยู่กับเทนดี <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่แน่เดี๋ยวมารอดูกันแต่ว่าทิศทางที่เราจะได้ตัวโกนาเต้เนี่ยสูงมากๆนะครับ และปิดท้ายด้วยพรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับที่สนามซิบิตาสเมโทรโปลิตาโนนะรังเหย้าของเขานะครับไปสนามนี้เนี่ยไม่เคยง่ายเลยนะครับถึงวันนั้นฟอร์มใครจะดีไม่ดีนะครับอ่ะมาฟังความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับก็คือแอตเลติโกมาดริดนะครับของโค้ชดิเอโกซิเมโอเน่นะผ่านไปหกเกมนะครับผมก็ชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับปัจจุบันก็รั้งอันดับแปดอยู่นะฮะเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานโคเซ่คิมิเนสนะครับติอาโกอามาดานะครับที่ยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วนในรายของจอห์นนี่กาโดโซคนนี้ก็ต้องรอเช็คฟิตก่อนนะเพราะเขาบอกว่าเกมที่แล้วเนี่ยก็ยังไม่ทันนะครับเกมนี้อาจจะทันนะก็ต้องมารอดูกันนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับของโค้ชชาบีอลอนโซนะครับผมก็หกเกม หนาวจังเลย ชนะรวดนะครับสิบแปดแต้มเต็มนะครับรั้งจ่าฝูงเหมือนเดิมนะเกมนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานเทรนต์นะครับผมรูดิเกอร์เมนดี้นะครับที่ยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนคนอื่นก็พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับสิบเกมหลังสุดนะครับอันนี้ก็เป็นสถิติที่เคยพบกันนะทุกรายการนะรวมทุกรายการฟังก่อนนะครับไม่ใช่แค่ลาลิก้าเฉยๆนะ สิบเกมนะครับชนะสามเสมอสี่แพ้สาม ชนะคนละสาม เสมอสี่โอ้โห มันเท่ากันหมดเลย ทุกคน คือเราจะคิดว่าอุ้ย ปีนี้ฟอร์มของแอตเลติโกมาดริดไม่ดีแพ้มาเนี่ยโอ้โหอะไรไม่รู้สะดุดมาเนี่ยเสมอมาเหมือนกัน แต่พอมาเจอเราเนี่ยมันเป็นอีกแบบ ใช่ไหมผมว่าคนที่ดูมาดริดมาหลายๆปีเนี่ยถ้าไม่เอียงไปทางฝั่งเรานะ ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งเรานะ ถ้าไม่เอียงมากๆนะเราจะรู้ดีอยู่แล้วว่าการเจอแอตเลติโกมาดริดเนี่ยมันไม่ได้ง่าย นะถึงเราจะฟอร์มดีเราฟอร์มไม่ดีแอตเลติโกฟอร์มดีฟอร์มไม่ดีมาเจอกันเนี่ยมันแบบศักดิ์ศรีอยู่แล้ว ใช่ไหม นะครับ อ่ะแต่ผมมีภาพ ภาพหนึ่งนะครับอยากให้ดูนะ ตอนแรกเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเดอะบอยตอนเด็กๆ <laughs> อันเนี้ยมันเป็นภาพมาซาโดโน่นะครับถ่ายกับฮูเลียนอวาเลส แต่ภาพเนี่ยถ่ายนานแล้วนะ คือก่อนที่จะมาอยู่กับเราด้วยซ้ำนะครับเขาเอามาเปิดเผย เห็นไหมถ้าดูแวบหนึ่งนะไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหม มาสตานตูโน่เนี่ยทำไมเหมือนเดอะบอย เนี่ยถ้าไว้ผมยาวอ่ะเขาจะเป็นแบบเนี้ย ตอนนี้ skinhead นะครับอันนี้เอามาดูเป็นสีสันนะครับ ไปดู squad list นะครับหรือว่าการประกาศรายชื่อทั้งหมดของทัพชุดขาวนะฮะในเกมนี้นะผู้รักษาประตูนะครับกุกตัวนะฮะลูนินเซฮิโอเมสเตรนะครับกองหลังนะฮะก็จะมีกาบาคาวมิลิเตาอาราบาอเซนซิโอกาเลลัสฟรานกาเซียแล้วก็เฮาเซนนะครับกองกลางนะครับก็จะมีเบลลิงแฮมคามาวิงกานะบาบิเดชูอามินีอาดากือแลแล้วก็ดานี่เซบาโครส นะครับโอ้โหเกมที่แล้วนี่ดีมากๆนะตีนตะขอนะครับแล้วก็กองหน้านะครับวินิซิอุสเอนดริกนะครับผู้ที่ไม่ได้ลงเลยนะเอนดริกนะครับ อี ไนน์ นะ อี ไนน์ นะครับแล้วก็มีเอ็มบัปเป้นะฮะโรดิโกกอนซาโลกราเซียบราฮิมดิอาสแล้วก็ฟรังโกมาซานตูโอโนนะครับ ไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจากเว็บ WhoScored กันหน่อยนะครับเมื่อวานในรายการเนาะมาดริดทอล์กนะครับก็เอาของโซฟาสกอร์มานะครับก็ใกล้เคียงกันมากๆนะดีไม่ดีเหมือนกันเลยเป๊ะๆนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับ สี่ สี่ สอง แผนประจำนะของทางซิเมโอเน่อยู่แล้วนะครับยานโอบลักเฝ้าเสานะครับ back four นะครับก็จะมียอเลนเต้นะครับเลอน้องมองนะครับลองเล่แล้วก็ฮันชโก้นะครับกองกลางนะครับซิมิโอเน่โกเก้บาริออสแล้วก็นิโก้กอนซาเลสนะครับนิโก้เนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่คนเดียวกับของอ่าแมนซิตี้นะอันเนี้ยนิโก้กอนซาเลสเนี่ยคือซื้อมาจากยูเวนตุสนะครับกองหน้านะครับฮูเลียนอาวาเลสคู่กับอองตวนกริสมันนะครับฝั่งของเรานะครับ สี่ สาม สาม นะแต่ผมว่าถ้าจะเล่นแผนนี้จริงๆอ่ะมันจะเป็น สี่ สาม สาม สลับกับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตีโบกุกตัวเฝ้าเสานะครับ back four นะฮะก็มีกาบาคาวมิลิเตาเฮาเซนกาเลลัสนะกองกลางนะครับชูอามินีอาดากือแลแล้วก็อ่าบอบิเด้นะกองหน้านะครับมาสตานตูโอโนนี่ได้ออกสตาร์ทอีกแล้วนะ ก็ไม่แน่เดี๋ยวมารอดูกันแต่ ถ้าดูจากที่ผ่านมาเนี่ย คืออลอนโซจะสลับกันนะแต่ถ้าเอาลงอีกเนี่ยสามเกมติดนะครับ แล้วก็เอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ อ่ะมาวิเคราะห์กันอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคนที่ดูในมาดริดทอล์กเนาะที่ไปที่ช่องสมต่วยเนี่ยก็จะฟังการวิเคราะห์กันใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันนิดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ฟันธงกันเลย เราฟอร์มมาดีนะฮะตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลอยู่แล้วนะครับอาจจะมีแบบยิงน้อยบ้าง ยิงเยอะบ้างสลับกันไปนะครับ แต่แอตเลติโกมาดริดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีน่าจะเป็นปีแรกเลยนะ ที่เขามีการลองแผนใหม่ ในการ overload ตัวเยอะ นะครับ คือแผนของซิเมโอเน่เนี่ย ปีผ่านๆมาเนี่ยก็คือการวิ่ง press นะฮะการดักบอลนะครับ แล้วก็การเข้าทำที่เฉียบคม แต่ถ้าเกมรับเนี่ยโคตรแน่น บางที สิบ ตัว บางที เก้า ตัวนะครับ แล้วแต่เกมไปนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยที่มีสะดุดบ้างเนี่ย เพราะว่าเขาเปิดเกมรุกเยอะ นะ ผมว่าซิเมโอเน่อยากลองแผนอะไรบางอย่าง ว่าถ้าให้ทีมเนี่ยเล่นรูปแบบนี้มันจะได้ไหม ซึ่งมันก็สะดุด นะครับ มันผมว่าแต่มาเจอมาดริดด้วยกันเนี่ยมันเป็นมาดริดดาร์บี้เนี่ยผมว่า มัน เอาสิ่งพวกนั้นอะมาประเมินทั้งหมดอะไม่ได้ นะครับ เพราะด้วยปัจจัยศักดิ์ศรี <laughs> ในเกมมาดริดดาร์บี้ อ่ะฟันธงเลยแล้วกันนะครับ เมื่อวานผมให้ หนึ่งศูนย์ นะ แต่วันนี้ผมขอเปลี่ยนนิดนึงแล้วกันเป็นสกอร์เหมือนสมต่วยเมื่อวานนะครับก็คือ สองหนึ่ง คือเรายิงสองลูกนะแอตเลติโกยิงได้หนึ่งลูกจากฮูเลียนอัลวาเรสนะครับของเราเนี่ยผมเอาจริงนะผมอยากให้ฟังโกมาสตานตูโนยิงว่ะถ้ายิงในเกมใหญ่แบบนี้ได้นะแม่งเสริมความมั่นใจอย่างอย่างมากนะ ก็ต้องมารอดูกัน นะครับทุกคนคิดว่าสกอร์เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์ Press Conference นะครับของชาบีอลอนโซกันหน่อยนะฮะอลอนโซบอกว่าสิ่งที่ซิเมโอเน่ทำมาตลอด สิบสี่ ปีที่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะ ผมเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นผมชอบที่จะค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อย ผมเนี่ยไม่ได้ตั้งเป้าหมายระยะยาวให้กับตัวเองไว้หรอกนะการเริ่มต้นของเราเนี่ยกำลังเป็นไปได้ด้วยดีหนทางเนี่ยยังอีกยาวไกลเราจะได้เห็นกัน อีกด้านหนึ่งคือการเตรียมตัวนะสำหรับเกมนี้ ซึ่งยังคงต้องใช้แนวทางเหมือนเดิมอย่างไรก็ตามเนี่ยนี่คือดาร์บี้แมตช์ที่มีบรรยากาศและความตื่นเต้นเป็นเอกลักษณ์ของมันเฉพาะตัวอยู่แล้วเป็นแมตช์ที่พิเศษมากเกมนี้เราคาดหวังบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมบรรยากาศที่เข้มข้นซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเล่นด้วยพลังงานและสมาธิที่ดีเพื่อคว้าชัยชนะนี่นะครับมั่นใจมั่นใจนะว่าเกมนี้จะคว้าได้ถ้ามีสมาธิที่ดี <laughs> นะครับ ส่วนคำถามนี่นี่ผมมีคำถามหนึ่งนะฮะซึ่งมันสำคัญมากเลยนะเขายกมานะครับก็คือคำถามเกี่ยวกับการทำหนึ่งร้อยแต้มโอ้โห ผ่านไปหกเกมจะเจ็ดเกมถามหนึ่งร้อยแต้มแล้ว <laughs> นะครับ อ่าลอนโซบอกว่านะครับมันซับซ้อนมากนะทุกเกมยากที่จะชนะนะ แล้วก็เราเนี่ยแข่งไปได้แค่หกเกมเท่านั้นและชนะได้ทุกนัด แต่บางนัดเนี่ยเราก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก เราเนี่ยต้องไม่มั่นใจมากเกินไปนี่กลัวนักเตะแบบมั่นใจมากเกินไป <laughs> นะครับ คุณน่ะไม่ควรนะแค่ลงสนามไปแล้วก็มีทีมที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็คิดว่ามันจะชนะได้ตลอดไม่ควรคิดแบบนี้คุณต้องทำงานให้หนักแล้วก็เตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราเนี่ยต้องมีความสม่ำเสมอ ยิ่งเราเนี่ยฝึกฝนตัวเองให้กระตือรือร้น ในสนามมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะชนะมากขึ้นเท่านั้นไม่ควรผ่อนคลายมากจนเกินไปเพราะคุณเนี่ยอาจจะพลาดได้นี่ก็เหมือนประมาณเล่นด้วยความเข้มข้นนะเล่นด้วยสมาธิที่ดีความสม่ำเสมอฟอร์มการเล่นนะครับแต่อย่าแบบชะล่าใจอย่าคิดว่าโอ้สบายแน่แต่ละเกมเดี๋ยวชนะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะแพ้ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นผมว่านะตั้งแต่ผมอ่านบทสัมภาษณ์ของทางชาบิลอนโซมาเปรียบเทียบกับอันเช่เนี่ย มันแตกต่างกันนะถ้าเป็นอันเช่อันเช่จะขึ้นต้นด้วยเกมอ่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ยาก <laughs> ใช่ไหม มันจะเป็นแบบนี้เกือบทุกเกมนะครับแล้วก็อธิบายไปนะแต่อลอนโซเนี่ยจะเปิดหัวมาด้วยความมั่นใจแล้วก็ให้เกียรตินะฮะกับทีมคู่แข่งโค้ชคู่แข่งอย่างเนี้ยนะครับให้เกียรติกับทางซิเมโอเน่ก่อนเลยนะครับไม่ต้องพูดถึงตัวเองก่อนพูดถึงเขาก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะเดี๋ยวมาลุ้นกันสำหรับคืนนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะเดี๋ยวหลังจบแมตช์นี้นะครับนัดกาซิยาขึ้นไลฟ์ทันที นะครับ อ่ะก่อนจากไปขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มราคาตามนี้เลยนะครับผมก็จัดส่งฟรีนะครับทักมาได้เลยนะที่เพจนัทกาซิยาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปหาไหนยากนะครับมีลิงก์ข้างล่างอยู่แล้วคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟสดเนี่ยเปิดใจลองเอาตัวเนี้ยไปทำนะฮะสักแก้วสองแก้วรู้ผลเลยนะครับว่าหอมนุ่มฟินมากๆนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Hilltop Coffee Roaster นะครับ อ่ะโอเคและอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวหลังจบเกมเดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะในไลฟ์สดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์หลังเกมนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัดกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ